เคร หืม หืมมาใช่นะรช รชฟอมาใช่นะ อืมมา ภาคค่ำ ภาคค่ำคอรสอนนะครับดูหลังเสื้อให้ดีแล้วก็ เอ่อสำหรับใครวันเกิดนะครับ ใส่ at sign มาด้วยเวลาวันเกิดอ่ะอย่าเขียนมาแล้วผมหาไม่เจอไงเสียดายเหมือนกันอ่ะ นานๆจะมีมาทีหนึ่งนะครับ มันกงวันเกิดอ่ะใส่ at sign เขาเรียก at sign ปะนั่นแหละเฮ้ยไฟพอไหมเนี่ยไม่พอ อืม เหมือนอยู่อยู่อยู่อเมริกาเลยอะเสียงหวอ โอเค ดีวานฟอน ว่า ใส่ไล่ล่ากันมั้ง ไล่ล่ากันโอเค คอรสอนนะครับ เบื่อยัง คอรสอน คอรสอนนะ เอานะเอาคอรสอนนะสดีสดีเทียนโอเค คอรสอนนะคอรสอนนะตกลงตามนี้ไหมคอรสอนนะ เอาไง คอรสอนคืออะไรวันนี้เสียงมาเต็มนิดนึงนะเพราะว่ารู้สึกว่า เข้าที่แล้วเมื่อวานเสียงไม่มา คอรสอนคืออะไรคอรสอนคือสิ่งที่ซ่อนอยู่ใน ความรู้สึก คอรสอนคือสิ่งที่ซ่อนอยู่ในความรู้สึกเขียนโดยโดยรูปลักษณ์ของพยัญชนะก็คือควาย รักสวย ควายรักสวย นึกออกไหมครับ ควายรักสวย จะเป็นอะไรก็ได้นะครับคำว่าเป็นอะไรก็ได้หมายว่าเป็นพยัญชนะอะไรก็ได้ที่เราแทนค่าควายรักสวย ซ่อนอยู่ในเห็นไหม ซ่อนอยู่ในความรู้สึกทีนี้ ความรู้สึกเป็นอะไรเท่ากับภาษาครับ คอรสอนคอรสอนพูดถึงเวลาพูดถึงเป็น เราใส่ความเป็นอะไรครับความเป็น texture ให้มัน คอรสอนทั้งทั้งที่รูปมันเป็นควายรักสวย เราออกเสียงเป็นคอรสอน คอรสอน เห็นไหม ชัดเจนนะ เมื่อออกเสียงเป็นคอรสอนมันจึงเรียกเป็นภาเสียนครับ ไม่ get นะไม่ get นะต้องไม่ get นะอย่า get นะ get เป็นเรื่องนะ อย่านะอย่านะอย่า get นะ get เป็นเรื่องเลยนะครับ